วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้ดำเนินงานตามโครงการออมสินสารพัดช่าง สารพัดอาชีพ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ โดยจัดฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นให้กับประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดสุรินทร์ ประกอบด้วย อำเภอสังขะ อำเภอบัวเชด และอำเภอศรีณรงค์ มีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ และผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น จำนวน สิบสาม หลักสูตร รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบ คน ประกอบด้วย หนึ่ง หลักสูตรวิชางานเชื่อมงานผลิตภัณฑ์ จำนวน ยี่สิบ คน สอง หลักสูตรงานติดตั้งไฟฟ้าในอาคาร จำนวน สามสิบ คน สาม หลักสูตรงานเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้น จำนวน สี่สิบ คน สี่ หลักสูตรเครื่องดื่มสมุนไพร จำนวน ยี่สิบ คน ห้า หลักสูตรการทำขนมไทย จำนวน ยี่สิบ คน หก หลักสูตรงานติดตั้งกล้องวงจรปิด และกล้อง ไอ พี จำนวน ยี่สิบ คน เจ็ด หลักสูตรงานติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียม และทีวีดิจิทัล จำนวน ยี่สิบ คน แปด หลักสูตรงานซ่อมเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเล็ก จำนวน ยี่สิบ คน เก้า หลักสูตรสั่งงานการผลิตด้วยเครื่องกัดและเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี จำนวน ยี่สิบ คน สิบ หลักสูตรการใช้เครื่องเลเซอร์ ซี โอ ทู จำนวน ยี่สิบ คน สิบเอ็ด หลักสูตรผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่องานอาชีพ จำนวน ยี่สิบ คน สิบสอง หลักสูตรคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปเพื่อการสร้างสื่อสิ่งพิมพ์ จำนวน ยี่สิบ คน สิบสาม หลักสูตรการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเบื้องต้น จำนวน ยี่สิบ คน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา สร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ ดั่งสโลแกนที่ว่า อาชีวะฝีมือชน คนสร้างชาติ